อ๋อเจ๋งครับ
โอเคนะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
คุณเมฆอยู่ใต้ดิน โอ้โห
วันนี้เราอยู่ผมมิสเตอร์เบเกมเมอร์ Channel นะฮะ
ของเยอะเลยทีเดียวนะ
สำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพา
โอเค
ดูเซิร์ฟนะฮะ
ตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนแล้วตรงนี้ด้วย
นี่ครับเซิร์ฟที่เราสร้างเองนะฮะ
นี่ด้วย
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแจกเซิร์ฟนี้กันนะฮะ แต่ผมขอสร้างลิฟต์ก่อนนะฮะ จะเป็นลิฟต์แบบ เอ่อเขาเรียกว่า เป็นลิฟต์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 เป็น
อ่ามาอีกห้องหนึ่งครับ เป็นห้อง
เป็นลิฟต์
แคบๆต่ำๆนะฮะไม่กว้าง่ถึงขนาดนั้นหรอกนะฮะบินได้เลย
เอ อเขาเรียกว่าอะไรนะเลือกชั้นได้นะเหมือนที่แมนยูเก้าสามทำนะฮะ โอเค
ไม่รู้โล่งๆขนาดนี้นะครับสร้างอะไรไม่รู้นะครับของคุณเมฆใช่ไหม
แล้วเซิร์ฟนี้ก็จะแจกกันนะฮะ ชึบชึบโอเค
ออกทางหน้าประตูบ้านก็ได้
โอเค มีตรงนู้นด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราก็จะพาดูนะฮะ อันไหนนะ
ออกตรงนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นกันนะฮะ
อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ อันนี้เอาไว้ใส่ซอมบี้ เอ็ม พีซี
นะฮะจุดเด่นอยู่ตรงนู้นเลยนะครับเดี๋ยว
นะฮะ โอเค
มันคือสวนสนุกน้ำใช่ไหม
นี่คือกับดักครับ กับดักยังไงฮะ
นี่ฮะก็ ผมเพิ่งสร้าง
คุณกดปุ่มตรงนี้นะฮะ คุณจะได้ เอ่อ
วันนี้เอง นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะได้เหล็กนะฮะ เดี๋ยวผมขอใส่เหล็กก่อนนะฮะ
เป็นสายรุ้งเลยนะ
เพราะว่าในนี้มันมี diamond ใช่ไหม เราก็จะเอาเหล็กใส่เข้าไปนะฮะ
สูงมากนะฮะ
ประมาณสักห้าก้อนนะฮะ
ไหนวิวสวยเลยนะฮะ
ถ้าเกิดคุณกดปุ่มนี้คุณจะได้เหล็กนะฮะ เดี๋ยว tap to button in เหล็กนะฮะ ก็ กดมาปุ๊บคุณก็จะได้เหล็กนะฮะ แล้วเขาบอกว่าให้คุณไปกด button ด้านนี้
โอเค โอ้ยไม่เห็นเลย
และให้มา tap อีกนี้อีกทีหนึ่งเพื่อจะเอา diamond นะฮะ พอเรากดปุ่มนี้
Motherfucker.
ปุ๊บ
ไปละ
เรายังไม่กดนะ ถ้าเกิดเรากดปุ๊บ piston จะดัน chest มาไว้ตรงนี้ ซึ่งใน chest จะมีธนูพิษนะฮะ พอคุณกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะดัน chest ไปปั๊บ
เสื้อน้ำนะฮะ
พอดันไปเสร็จฟุบ
สูงมาก
มันก็จะมีธนูพิษอยู่ข้างในนะ พอมีธนูพิษข้างในเสร็จปุ๊บ กดปุ๊บ มันก็จะยิงธนูพิษออกมานะฮะ โอเค
ใกล้จะถึงฉาก
อ่า อันนี้ก็คือคลื่นรางรถไฟนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแจกเซิร์ฟนี้กันนะ เอาไว้ไปศึกษาดูกันเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ
ยอดเลย
อือหือ
ว้าว เนี่ย
นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นกันนะฮะ ตรงนู้นก็เป็น
จมน้ำ
กับดักนะฮะ
โอเคนะฮะก็น่าจะมีประมาณนี้ใช่ไหม
พอเราสับคันโยก ปุ๊บข้างบนก็จะเปิดออกเป็นธนูพิษนะฮะ
มีอะไรอีกไหม
ดูนะฮะ
ใช่แล้ว
ไปต่อไปต่อ
โอเค
อยากลองไปบ้านเก่าแล้ว
เออเดี๋ยวพาไปบ้านเก่าก็
อ่ะพี่คิวไปเอาที่
กลไกก็
ออกหน้าบ้าน
ง่ายๆครับผม
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
สรรหาทำเอานะฮะ
ไปกันเลยนะฮะ
รถไฟพี่คิดเรื่องไฟแล้วเหรอ
อยู่ดีมันก็มา
ตัวผมเต็มนะฮะ โอเค
ว่าของกูเต็มมันเลยอยู่ที่พี่คิว
โอเค
แล้วก็นี่ก็คือ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปก่อนนะ
กดด้านนี้ฮะ ฟึบ หนามันก็จะเปิดออกนะฮะ แล้วก็เดินเข้าไป นี่ เอาไว้ตั้งโชว์นะฮะ แล้วก็ ปิด นะ มันจะ มันจะปิดไม่ค่อยได้นะผม อ่า เป็นกลไกที่ทดสอบทำเอาเฉยๆนะฮะ
เย้ในสุดเราก็ถึงแล้ว
อืม อันนี้มันเละแล้วฮะ แตกพวก
นะครับ
ขอแนะนำว่าอย่าไปโดนมันนะฮะ
โอ้โหรถไฟซ้อนกัน
โอเค มันจะหยุดเด้งกันทุกอันนะ
โอเคเก็บให้หมดเลย นะฮะเราถึงจุดนี้เราก็ต้องตามเข้าไปใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ เด้งอยู่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรอีกนะ
นี่คือนี่มันโหมดผีใช่ไหม
อืม
โอเค ใจเลย
ก็ไม่น่าจะมีนะฮะ
อันนี้อ่ะนี่เป็นอะไรอ่ะบ้านคุณเจใช่ไหม
เป็นบ้านเก่ากากมากเลยครับแต่ว่ามีกระสุนปืนเหลือคุณเรือ
ก็เซิร์ฟนี้ก็เขาบอกว่ามันไม่ค่อยใหญ่อะไรนักนะฮะ
คุณเรือ
แต่ผมจะเอามาสร้างลิฟต์นะ
เข้าไปไง
มันจะค้างอะไรนะ
ยังไม่เคยเข้าไป
โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ
อันนี้เป็นที่นอนแล้วก็มีห้อง
สำหรับใครที่ชอบนะฮะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะฮะ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะ โอเคนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆคุณด้วยล่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะ เจอกันอีกทีนะฮะ บ๊ายบาย
แล้ว